All Star Tower Defense X อัปเดตใหม่ ห้าจุดห้า อัปเดตนี้จะทำให้ All Star ไปต่อได้ไหม ไปดู ก่อนจะไปดูคลิปกัน ตอนนี้ Nemo Shop มีบริการ All Star Tower Defense X แล้วนะ มีบริการ AFK Story AFK Infinite AFK Farm Gem และมีบริการ Gift Game Pass อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้ description เลย โอเคครับก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูที่ผู้เล่นหลังอัปเดตก่อนเลยนะครับ นี่อัปเดต All Star ห้าจุดห้า นั่นเองนะครับ All Star Tower Defense X Active อยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน นั่นเองนะครับ ซึ่งก็บอกได้เลยว่าหายไปเยอะมากๆเลยนะสำหรับ หมื่นเจ็ดพัน เนี่ย โอ้โห คือตอนแรกเนี่ยก็แบบ สองหมื่น สามหมื่น ตอนแรกก็ ห้าหมื่น โอ้ เป็นแสนเลยนะครับ ช่วงแรกๆ แล้วก็ผ่านมา ห้า อัปเดตแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็น ห้า อัปเดตที่ ห้าจุดห้า นะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะค่อยๆ ลดลงมาเรื่อยๆ ใช่ไหม ห้าหมื่น สี่หมื่น สามหมื่น สองหมื่น จนตอนนี้หลังอัปเดตอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน นั่นเองนะครับผม แล้วก็เอาจริงก่อนหน้านี้ก่อนที่มันจะอัปเดตเนี่ยครับ ผมเห็นอยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน ด้วยซ้ำนั่นเองนะครับ ซึ่งอ่ะเรามาให้โอกาสเขากันหน่อยแล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นอัปเดต ห้าจุดห้า อ่ะเรามาดูกันหน่อยแล้วกันว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างแล้วมันจะทำให้ตัวผมเองเนี่ยที่เคยเล่นแบบอ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวสักนิดนึง ดูดิ All Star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  โอ้โห คือแบบ นี่โคคุชิโบยัง All Star คิดดูนะครับ คือผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ทุ่มเทกับเกมนี้ไปพอสมควรมากๆเลยนะสำหรับ All Star Tower Defense X มันเป็นเกมที่ผมรักมากๆเกมหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องการอัปเดตเรื่องระบบต่างๆอะไรเนี่ยมันรู้สึกว่าแบบ มันเข้าถึงยากซะเหลือเกินนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นความคิดของผมนะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับผมคือแบบรู้สึกว่า <laughs> อะไรหลายอย่างเนี่ยมันดูเข้าใจยากนะครับ แล้วก็มีหลายเกมที่มันมาให้เลือกเล่นนะครับ สมัยนี้ก็คือมีเกมที่ให้เลือกเยอะแยะมากมาย คือตัวเลือกมันเยอะแล้วนะครับผม ซึ่งก็นั่นแหละครับทำให้ผมก็ห่างหายจาก All Star ไปสักพักใหญ่เลยนะครับ ก็อัปเดตที่แล้วเนี่ยไม่ได้เล่นเลยนะ มาสุ่มเดียวโลเนี่ยสุ่มดวงได้เฉยเลยนะครับ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูที่อัปเดต log กันหน่อยดีกว่านะครับไปเข้าเรื่องกันเลย โอเค ก็อย่างแรกเลยนะครับ มีตัวละครใหม่ ห้า ดาวเนี่ยมาถึง ห้า ตัวเลยนะ ซึ่งก็คือ Soldier Boy Shield Master Cyber Fisco Pegasus Warrior และ Hybrid No Egg อ่าซึ่งหลายคนดูชื่อเนี่ยก็อาจจะเดากันได้นะว่าเป็นตัวอะไรนะครับอ่าก็แล้วตอนนี้เนี่ยใน banner นะครับหลังจากที่ผมเข้ามานะเป็น Pegasus Warrior และก็ Cyber Fisco นั่นเองนะครับผม Fisco อ่ะประมาณนั้นนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็น สองตัวใหม่นะครับซึ่งใครที่เข้ามาตอนนี้เนี่ยก็รีบไปสุ่มกันได้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตัวเขาเนี่ยเก่งหรือเปล่านะแต่คิดว่าก็คงจะใช้ได้อยู่เลยมั้งแต่ว่าตัวนี้เป็นตีกาวอืมธาตุแดงตีกาวไม่มีอะไรเสริมเลยเหรออืมอ่ะมาดูที่ Pegasus Warrior หน่อยครับอันนี้ก็ตีกาวอีกตัวหนึ่งนะครับคือ All Star เขาเป็นอะไรกับตัวกาวเนี่ยผมเห็นโอ้โห ตัวใหม่เยอะมากๆนะครับที่เป็นตัวตีกาวเนี่ยอะ Evo ก็ไม่เป็นไฮบริดหรือว่าเป็นตัว ดี แอร์ ด้วยแต่ก็ไม่แน่นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเข้าไปเล่นในเกมจริงแล้วแล้วเราอัพแล้วเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนเป็นไฮบริดหรือว่าเป็น ตี แอร์ ก็ได้นะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่โดยรวมเนี่ยมองเข้าไปเนี่ยก็คือมันขึ้นเขียนว่ากาวทั้งคู่เลยนะครับสองตัวใหม่นะโอเค ประมาณนี้สำหรับตัวใหม่นะครับ เอาเดี๋ยวไปดูกันต่อ Add Item Dismantle Conversion System ก็คือเขาเพิ่มระบบการแลกเปลี่ยนนะครับระบบแลกเปลี่ยนไอเทมนั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับอันนี้ก็แอบไปส่องมานิดนึงนะครับเรามาที่ตรง robot ตรงนี้นั่นเองนะครับนี่ robot นะครับเข้าไปเลยนะครับคือตรงที่สุ่ม trade นั่นแหละอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาและตรงนี้นะครับข้างๆ trade ดีโลเนี่ยจะมี dismantle นะครับอ่านี่ระบบนี้ผมชื่นชมนะเพราะว่าเป็นระบบที่ผมว่าค่อนข้างดีนะครับเป็น quality of life อย่างหนึ่งนะครับที่แบบเนี่ยผมมี skill orb สองเนี่ยโคตรเยอะเลย แต่ว่าไม่มี skill orb หนึ่งเลยเนี่ยผมก็สามารถเอา skill orb สองเนี่ยแตกแตกให้มันกลายเป็น skill orb หนึ่งได้นั่นเองนะครับผมอ่านี่ผมก็ขออนุญาตจัดเลยนะครับเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยใช้อันหนึ่งเนี่ยเยอะมากๆนะครับสำหรับ skill orb อ่าเดี๋ยวเราขอขอขออนุญาต ยัดไอ้ลูก orb เนี่ยให้กับโจลิโน่หน่อยกันนะครับทำไม่ได้และไม่ได้มีโอกาสได้แบบเก็บที่เหลือสักทีนะครับเพราะว่าเลิกเล่นไปก่อนนะครับผม โอเคก็ขออนุญาตนิดนึงแล้วกันโอเคเต็มแล้วอ่ะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับระบบ conversion ใหม่ใน All Star Tower Defense X ซึ่งระบบนี้ผมขอชื่นชมเลยนะครับ เพราะว่าเป็นระบบที่คิดว่าน่ามีประโยชน์ต่อผู้เล่นนะครับ ไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่ทั้งนั้นนะครับ มีประโยชน์แน่นอนนะครับสำหรับระบบนี้นั่นเองนะ โอเค ก็ไปกันต่อนะครับ Add Recipe to convert skill of สอง into skill of หนึ่ง อ่านี่ก็คือระบบ dismantle หรือ conversion ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นั่นเองนะครับ ต่อไป add unit boost system อ่าซึ่ง unit boost system เนี่ยมันเป็นระบบใหม่นะครับที่เข้ามาก็คือ ตอนนี้เนี่ยจะมีการอ่าเพิ่ม stat ของตัวละครนะครับบางตัวในการลง trial ต่างๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งถือว่าเราเอาตัวที่ว่าเนี่ยไปลงนะครับ เราก็จะได้ stat เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับในการลงนะอ่ะเดี๋ยวผมลองไปดูให้นะครับอันนี้ตรง trial หนึ่งนะครับลองดู อ่ะนี่นะผมนี่ตรงนี้ unit boost อ่าซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอาตัวตามที่มันต้องการไปเนี่ย เราจะได้ d v a d boost ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ stackable นะครับอ่าแล้วก็อีกอันหนึงก็คือ ยี่สิบ damage buff นะครับอ่าแต่ว่าอันนี้ก็เป็นแต่ละตัวไปนะครับ ซึ่งก็ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวพวกนี้เนี่ย เราก็จะได้ buff เพิ่มเติมนั่นเองนะครับอ่าเนี่ยอย่างแรก ยี่สิบ d v a d boost แล้วก็ stack ด้วย ถ้าเกิดว่าเราเอา ห้า ตัวไปเนี่ย ของที่เรามีโอกาสได้เนี่ยก็จะเพิ่มเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเอง บอกเลยว่าโคตรดีนะครับ อันนี้ ก็คิดว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะฟาร์มได้ง่ายขึ้นนะครับ ได้ของเยอะขึ้นนั่นเอง แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเพิ่ม damage นะครับให้กับตัวพวกนี้ก็ถือว่าดีมากเลยนะ เพราะว่าพวกตัวพวกนี้เนี่ยเป็นตัวธาตุเขียวอยู่แล้วนะครับ และคือถ้าเกิดว่าเอาพวกนี้มาลงเนี่ย มันก็ทำให้ตีแรงขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับ ประมาณนั้น โอเคสำหรับ Unit Boost ก็ประมาณนี้ครับผมอย่างต่อไป slow bug has been attempt patch ก็คือบั๊กที่มันติด slow หรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันทำให้เกมช้าไหม น่าจะถูกแก้แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทุกร้านค้าเนี่ยถูก reset เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เช่นพวกร้านค้าไทออลหรือว่าอะไรต่างๆ อ่านี่นะผมก็ reset หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับไทออลต่างๆนะก็สามารถมาแลกกันได้เลยนะครับ แล้วก็มีแก้ bug ต่างๆ อีกเยอะเลยนะครับผมนี่โอเค แล้วก็ stun change นะครับคือมี feedback เนี่ยหลายๆคนนะครับที่บอกว่าไอไอ skill stun เนี่ยที่แบบตัวที่มันออกมานะครับ stun ตัวละครเราเนี่ยมันน่ารำคาญมากๆเลย ซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งที่คิดอย่างนั้นนะ เพราะว่าแบบ โอ้โห stun โหดร้ายมาก บางทีเนี่ยทำให้เกมเปลี่ยนคือแพ้ได้เลยนะครับผมไอระบบ stun นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยระบบ stun ทุกอย่างในเกมเนี่ยเขาได้เปลี่ยนลดมาเหลือ สิบห้า วินาทีนั่นเองนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าดีมากๆ เอาเกม Instant Kill Stun ถูกเอาออกไปแล้วนั่นเองนะครับผมก็คือไอ้ stun ที่แบบมันมันกำจัดตัวเราเนี่ยถูกเอาออกไปจากเกมแล้ว ซึ่งผมบอกเลยว่าดีมากระบบนี้คือควรเอาออกไป เพราะมันน่ารำคาญนะครับผมคือแบบ หลายคนก็เซ็งนะครับเวลาโดนแบบลบตัวอะไรเงี้ยคือมันทำให้แบบเกมเปลี่ยนได้เลยครับผมไม่ได้ตังค์คืนด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างสุดท้าย Global Unit Stun Timer has been reduced from หนึ่งร้อยยี่สิบ second to สิบห้า second ก็คือ Unit Stun เนี่ย timer เนี่ยมันลดลงจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ วิเหลือ สิบห้า วินั่นเองนะครับผม ซึ่งก็นั่นแหละครับ ระบบ stun เนี่ย <laughs> ผมเชื่อเลยว่าเป็นหนึ่งในระบบที่ทุกคนน่าจะเกลียดมากเลยในเกมนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ดีแล้วนะครับที่เขาฟังเสียงผู้เล่นนะครับ แล้วก็ทำการ nerf การ stun หรือว่าเอาออกไปในบางส่วนนะครับที่เป็นแบบค่า unit เรานะเออนะครับประมาณนั้นโอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับอัปเดตนี้ ซึ่งบอกเลยว่าก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับเพราะว่ามันเป็นอัปเดตย่อยด้วยนั่นเองนะครับอืมก็เลยยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับสำหรับอัปเดตนี้ ซึ่งส่วนตัวแล้วมันทำให้ผมกลับมาเล่นไหม ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า <laughs> ยังนะครับผมคือนั่นแหละครับคือมันเลิกไปแล้วก็การที่เราจะกลับมาเล่นใหม่เนี่ยมันก็ ยากพอสมควรนะครับผมคือ หลายคนก็น่าจะเล่นกันต่อแหละ แต่ผมเชื่อว่าก็มีแบบผมไม่น้อยเช่นกันนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็รอดูไปก่อนนั่นเองนะครับ คืออนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าเกมเนี่ยมันทรงดีขึ้นเล่นง่ายขึ้นเข้าถึงง่ายขึ้นเนี่ย ผมก็อาจจะมาทำคลิปเล่นเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอพักก่อนแล้วกัน เพราะว่าตัวเกมเนี่ยเป็นมันเป็นเกมที่ใช้เวลามาก แล้วก็เราต้องแบบมานั่งเล่นกันตลอดนะครับแทบจะ AFK ไม่ได้เลยนะครับ AFK ได้แค่แบบ Story หรือ Infinite อะไรพวกนี้แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าระบบใหม่ๆเนี่ยหรือด่านใหม่ๆเนี่ยมันต้องเล่นมือเท่านั้นนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ละกันครับผมใครที่ชอบก็กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะ ซึ่งผมอยากฟังเสียงคอมเมนต์ของทุกคนมากๆเลยครับว่าคิดยังไงกับ All Star ณตอนนี้นั่นเองนะครับผมโอเค ก็ตอนนี้ครับช่องเราเนี่ยมี Discord Community ด้วยนะครับ สามารถมาพูดคุยหาเพื่อนเล่นกันได้นะลิงก์อยู่ใต้ description เลยสำหรับคลิปนี้คิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้วครับผมไว้เจอกัน บ๊ายบาย มามาท่อนเด็ด <coughs>
Feel และเรากระทบที่ริมหาดมือกระจิบลิ้นและตอนกระทบที่ริมปากทำให้ฉันนั้นคิดว่าความรู้สึกนี้จริงเปล่าใช่ไหมจริงสัตว์เดี๋ยวสักพักกูพิงหลับและตอนนี้พวกเอทำงานไม่ค่อยว่างนิด